ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการป่าไม้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ป่าสงวนแห่งชาติ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมป้องกันไฟป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำกำลังพลจิตอาสาร่วมกับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสา ทำแนวป้องกันไฟป่า ลดปัญหาหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยได้จัดกิจกรรมจิตอาสารณรงค์ป้องกันไฟป่า ประกอบด้วยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครราชสีมา ฝ่ายปกครอง กรมป่าไม้ ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันไฟป่าอย่างถูกต้อง อีกทั้งยังมีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า และหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ตลอดจนให้ทุกภาคส่วนมีความตระหนัก และมีส่วนร่วมในการช่วยลดการเกิดไฟป่า อันจะมีผลกระทบต่อการทำลายทรัพยากรป่าไม้ และเป็นต้นเหตุปัญหาหมอกควัน ที่ก่อให้เกิดมลพิษ และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน